สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนค่ะมื้อนี้ก็ได้หน่อไม้มาหลายนะคะก็เลยว่าสิพาพี่น้องมาเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้ถ้ากินค่ะ หน่อไม้ส้มสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่ว่าสับเอาเด้อค่ะพี่น้อง เทื่อก่อนที่ไก่เฮ็ดนะคะไก่หั่นเป็นตอนนะเพิ่นว่ามันใหญ่โพดเนาะ ให้เฮ็ดแบบสับให้เบิ่งแหน่ค่ะก็เลยมื้อนี้ได้โอกาสนะคะก็เลยมาเฮ็ดให้เบิ่งนะคะพี่น้อง ขั้นตอนแรกนะคะ ที่ว่าเฮาได้หน่อไม้มาเฮาก็ปอกเปลือกแล้วก็ล้างทำความสะอาดเอาเด้อค่ะ หลังจากที่ทำความสะอาดแล้วแล้วก็สับค่ะพี่น้อง อันนี้มันเป็นไผ่นวลเด้ค่ะพี่น้องไผ่นวลหรือว่าไผ่ซางเนาะทางในกะสิกวงๆเนาะ สิหั่นบ่ได้งามคือจั่ง หน่อไผ่ไผ่หวานหรือว่าไผ่บงจั่งซี้เด้พี่น้อง พวกไผ่เสียงไผ่มันสิตันเนาะกับไผ่หวาน แต่ว่าจั่งซี้อะ สิมีรูเห็นบ่สังเกตบ่คะว่าเพิ่นมีรูทางหลังสิ เราก็ค่อยๆฝานไป นี่แหละค่ะ ก็สิเป็นตอนประมาณจั่งซี้ เดี๋ยวไก่สิฝานให้แล้วก่อนนะคะพี่น้องจั่งมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นหน่อไม้ที่ว่าไก่สับแล้วนะคะ สิได้ตอนประมาณจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง จากนี้ก็ใส่น้ำลงไปค่ะ อันนี้น้ำขวด หกร้อยมิล หกร้อยมิล ไก่ใส่สองขวด ประมาณส่ำนี้แหละค่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่เกลือ เกลือไอโอดีนนะ ไก่ใส่ถุงหนึ่ง ผู้ใดใส่น้ำให้ท่วมค่ะก็นี่ก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง คนให้เข้ากันจักหน่อย ขั้นตอนนี้สิเป็นการแช่เพื่อที่สิให้ความขมของหน่อไม้เพิ่นลดลงไหมคะพี่น้อง บ่ให้เพิ่นเฟื่อนเนาะ นี่ อ่า ประมาณจั่งซี้ค่ะ หลังจากนี้ก็พักไว้ คืนหนึ่งค่ะพี่น้อง เดี๋ยวผ่านคืนหนึ่งค่อยมาเฮ็ดขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นหน่อไม้ที่ว่าไก่แช่ไว้ในน้ำเกลือคืนหนึ่งแล้วนะคะพี่น้อง จากนี้ก็เอาหน่อไม้ขึ้นจากน้ำเกลือเลยค่ะ อันนี้หน่อไม้ที่ประมาณโลหนึ่งนี่เนาะพี่น้อง หลังจากที่เราเอาหน่อไม้ขึ้นจากน้ำเกลือนะคะหน่อไม้เราก็สิเป็นลักษณะแบบนี้เนาะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะอ่อนๆจั่งซี้เลย จากนี้นะคะก็เอาหน่อไม้ไปล้างในน้ำสะอาดนะคะ ออกจากซองน้ำเนาะพี่น้องเพื่อความสะอาดค่ะ หลังจากที่ล้างหน่อไม้จนสะอาดดีแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาเบิ่งในส่วนของน้ำดองกันค่ะ น้ำดองในการดองหน่อไม้เนาะก็สิใส่น้ำสองขวดนะคะ ประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า ลิตรเนาะพี่น้อง แล้วก็เกลือนะคะ อันนี้เป็นเกลือไอโอดีนนะคะพี่น้อง ก็ใส่เกลือซองเดียว เกลือถุงหนึ่งแล้วก็คนให้ละลายค่ะ รสชาติของน้ำดองเนี่ยค่ะ คันอยากให้ดีเลย เฮาใส่วิธีซิมเอาเนาะพี่น้อง เพราะว่าเกลือแต่ละยี่ห้อความเค็มบ่เท่ากันเด้ค่ะ เฮาก็สิคนให้เกลือละลายแล้วก็ซิมน้ำเบิ่งเด้อค่ะ ถ้าสมมุติว่าน้ำเกลือนี่เค็มพอดีแล้ว เฮาก็จั่งค่อยเอาหน่อไม้ใส่เนาะ อันนี้เกลือไอโอดีนกับน้ำสองขวดไก่ก็สิพอดีกันเลย เพราะว่าก็เฮ็ดประจำนะคะ ความเค็มพอดีแล้วเราก็เอาหน่อไม้ใส่ลงไปค่ะ หน่อไม้อันนี้ล้างสะอาดแล้วเด้อพี่น้อง ล้างออกสองน้ำแล้ว น้ำเกลือน้ำแรกที่เราแช่เราเอาถิ่มนะคะ อ่า แล้วก็ขยำนะคะพี่น้อง ขยำแล้วว่าคลุกเข้าให้เข้ากันจักประมาณจักห้านาทีเนาะพี่น้อง หน่อไม้ของเราจั่งสิบ่เน่าเนาะ อ่า เราก็คนไปคนมา คันแบบที่เรายำนี่เพิ่นก็สิอ่อนเอเล่แบบนี้เด้อพี่น้อง ส่วนหลายเวลาเฮ็ดหน่อไม้ส้มก็สิเฮ็ดตอนใหญ่เนาะ ก็สิบ่ค่อยเฮ็ดสับๆแบบนี้ปานใดดอก แต่ว่าอันสับแบบนี้ก็เอาไปแกงแซ่บคือกันค่ะ อ่า พอครบห้านาทีนะคะพี่น้อง จากนี้ก็เอาใส่กระปุกได้เลยค่ะ นี่ก็เป็นหน่อไม้ที่ว่าใกล้ใส่กระปุกเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง มีพี่น้องของเฮาหลายคนนะคะ ที่ว่าเพิ่นถามเข้ามาว่าเฮ็ดจั่งใดหน่อไม้ส้มจั่งสิบ่ดำเนาะ เคล็ดลับง่ายๆของการเฮ็ดหน่อไม้ส้มเลยก็คือใส่น้ำดองให้ท่วมหน่อไม้นะคะ ถ้าน้ำดองท่วมเฮ็ดจั่งใดก็บ่มีดำค่ะพี่น้อง หลังจากนี้นะคะก็แค่ปิดฝานะคะ แล้วก็เก็บไว้ในอุณหภูมิปกติเนาะ สูตรของไก่ไก่บ่ได้ใส่น้ำเข้ามาเด้อค่ะ ก็สิประมาณสิบมื้อขึ้นไปจั่งสิเริ่มส้มเนาะ เราจั่งค่อยสิเอามาเฮ็ดอาหารได้ค่ะ หลังจากที่ว่าผ่านสิบมื้อไปแล้วจั่งซี้เราก็เก็บในอุณหภูมิปกติเลย อยู่ได้เป็นปีบ่มีเน่ามีเสียค่ะพี่น้องสูตรนี้ ก็ถ้ามักคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่นำแหน่เด้อค่ะ เราพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ